กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคนทุกบ้า
กองทุนสร้างชุมชนจะพาไปพบกับกองทุนที่เน้นให้สมาชิกดูแลตัวเองได้
น
บริหารจัดการตัวเองได้ และสามารถช่วยเหลือคนในชุมชนได้ครับ
ประชาชนได้ประโยชน์ในทุกเรื่องหนึ่งประโยชน์ว่าท่านมีแหล่งเงินทุนใกล้ตัวท่าน ท่านมีแหล่งเงินออมอยู่ใกล้ตัวท่าน ท่านมีสวัสดิภาพสวัสดิการอยู่ใกล้ตัวท่าน ท่านมีด้านการบริการครบวงจร ท่านไม่ต้องไปหาที่อื่นอยู่ใกล้ตัวท่าน นี่คือประชาชนได้ แล้วขณะเดียวกันสิ้นปีท่านก็ได้ประโยชน์จากผลกำไร ตอนนี้ประโยชน์ของเราก็คือเนี่ยชาวบ้านเขียนโครงการมาขอติดตั้งหน้าป้ายกระจกส่องโค้งทางเดินเพื่อความปลอดภัยเขาก็มาของบจากตรงนี้ นี่คือส่วนของประชาชนตอนนี้ชุมชนของเราจากที่เราไม่เคยมีทรัพย์สินเป็นของชุมชนเองณเวลานี้อาคารสองอาคารหลังนี้เป็นของชุมชนเราที่ดินสองที่ดินนี้เป็นของชุมชนเรา แล้วขณะเดียวกันชุมชนเราได้ขับเคลื่อนได้เป็นตัวแทนในเกือบจะทุกระดับนี่คือบทบาทของชุมชนได้แล้วสังคมได้อะไรสังคมลดภาระในการเลี้ยงดูเพราะเราไม่ต้องมานั่งรับภาระผู้สูงอายุแล้วเพราะมีสวัสดิภาพและสวัสดิการสังคมรอบนอกได้ประโยชน์ในการศึกษาดูงานของเราแล้วประเทศชาติได้อะไรประเทศชาติได้หนึ่งแหล่งเงินทุนที่มีหลักฐานสองรัฐบาลลดภาระภาระในเรื่องของการจัดสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุสวัสดิการเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะเราได้จัดสวัสดิการให้แล้วแล้วขณะเดียวกันรัฐบาลได้มากที่สุดคือได้ความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนี่คือการได้ในสี่ระดับที่เราบอกว่าประโยชน์ที่ได้รับจากพี่น้องประชาชน
กู้แถวธนาคารนี้มันก็ยาก ถ้ามีชุมชนมันก็ดีต่อประชาชนในหมู่บ้านค่ะ
ก็เราเราก็มีที่กู้อยู่ใกล้ๆในหมู่บ้านของเราค่ะเราขาดเหลืออะไรเราก็มาปรึกษาได้ค่ะ พี่ก็กู้ไปแล้วพี่ก็มาชำระทุกเดือนก็เป็นเงินทุนหมุนเวียนอยู่ในหมู่บ้านเราด้วยค่ะ